เขินไปหนึ่งทีนะฮะทุกคนผมพิมพ์ไปว่าหยิบเล็กไซให้ทีครับมาดูมาดูตัวเลือกเอ่อเอ่อผม support ครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้น้องขู่คำรามนั้นหลุดไปได้นะฮะเราจะแบนทิ้งไปว้ายทีมนู้นเขาก็แบนเล็กไซเหมือนกันว่ะเฮ้ยดีรอบนี้ผมไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นป่ามาหลังจากที่เราลง rank กันไปสามรอบเราได้เล่นป่าแล้วพอสามรอบเราได้เล่นสัตว์ไปกันไปกันทูทูทูตัวอะไรไปไปแค่ครับผม ตัวละครก็ออกมาตามดังนี้นะครับผมเป็นที่น่าเศร้าใจที่ไม่ได้เล่นขู่คำรามนะฮะเพราะว่าโดนแบนไปเราก็ต้องมาเล่นเจ๊ขายขายอะไรวะเจ๊ขายไส้กรอกนะฮะที่ปรากฏเหรียญแล้วว่าเอากดมั่งอ่ะผมก็มีเหมือนกันนะลีโอน่าเหรียญอ่ะด้านล่างเจอจันน่าไคซานะฮะคอมก็ตามนี้ก็ผมกดพอดูกันได้นะครับลีน่าอัพอะไรนำนะอาจอาจลืมโอเคเปิดไกด์แล้วอัพ W นำครับผมอย่าให้ผมนั้นเลเวลสองนะทำไมครับเอ่อเลือดเยอะขึ้นถูกไหมเลเวลสองก็ต้องเลือดเยอะขึ้นอีกเข้าใจเลเวลสองแล้วเพื่อนเพื่อนจริงเราโดนบวกนะจันน่ามันโซนได้ดีกว่าเลียวน่าบวกไหมเพื่อนบวกไหมดูจากการ last set ของเขาแล้วยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเพื่อนจะให้ minion เข้าเข้านี้ไม่ได้เพื่อนไม่งั้น last ยากเพื่อนเพื่อนเอา Dark Harvest มาด้วยเพื่อนเพื่อนเล่นเออปะเนี่ยเพื่อนกูมาเจออะไรเนี่ย fuck ทำไมเขายืนนิ่งๆเหมือนเขาขี้เกียจ last ซี เอส วะฮัลโหลฮะฮะ ฮะ ฮะทำไมเขายืนนิ่งๆเหมือนขี้เกียจ last ซี เอส ทำไมเขายืนนิ่งๆขี้เกียจ last ซี เอส ฮะ ฮะแฟดไปเอาแฟดตามไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อนกู กลับมา จะตายแล้วเนี่ย มึงฮิวไปแล้วเนี่ยเอาเคนมาครับ ยังไง แซบโดนมึบจุกทุก everything รอด เย็ดเค โอ้โห แต่จันน่าได้คิวก็โอเคอยู่ดีที่จันน่าได้คิวไปฮะ เฮ้ยสติกเบตไม่โดนเคนถามไม่มีใครเช็คเลยเช็คอะไรวะ checkpoint เหรออ๋อ blue buff ก็คือโดน invade blue หรืออะไรเขาก็มี blue ไหมเหรอเอาแต่ป่าศัตรูตายไปแล้วครับโดนกาลิโอตบไปฮะลีโอน่าที่เป็นตัวละครล็อกได้อันนั้นมอร์กาน่านี่เป็นไงคำเชื่อมโยงของผมยังคงเข้มคลมเข้มเข้มข้ามข้ามเข้มเข้มข้ามข้ามเหมือนเดิมนะฮะตีรถให้เพื่อนไม่ต้องห่วงฉันเหมือนเขาขี้เกียจ last set อะจริงเขาเดินแบบเหมือนปล่อย bot อะเหมือนแบบปล่อย auto attack แล้วก็นั่งเล่นเฟซบุ๊กอะ ผมเกลียดแอนิเมชันจริงอ่ะมันดูเหมือนพร้อมที่จะให้อีกฝ่ายบวกตลอดเวลา ใส่นิกเบดไปครับโอ้โหไม่โดนฮะจังหวะนี้ผมขอรถเอ้าโอเค จะทำไมวะเพื่อน เพื่อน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  เพื่อน เจ็บเพื่อนเจ็บ ไปครับ โอ้โหกลับมากลับมา ได้เอาตีได้เอาตีได้เอาตีได้สองเอาตีฮะจังหวะนี้เฮ้ยผม Sonic Blade ไปมันติดลมด้วยเหรอวะหรือว่าตัวมันยังไม่ลอยพี่เขาจะมาอีกวะ อ้าไม่โดน ต้องกลับแล้วเพื่อน เพื่อนลึกไปไหมนั่นลึกไปไหมนั่น ตายนะนั่น อือเชดเด้อือไอสายได้คิวไปอยู่ดีฮะเป็นการได้ที่สุดโคตรลึกฮะผมเดาใจ เอ ดี คนนี้ไม่ออกว่ะก็เล่นดีนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเดาใจไม่ออกว่าเขาจะเข้าหรือว่าจะยังไงโอเคนล่างฟ้าแล้วครับภายในเก้านาทีถึงว่ามันมาแก๊งล่างจังเลยทีมนู้นตีไกลถึงสามตัวเบสอยู่กลางโดนครับจังหวะนี้ผมน่าจะต้องไปช่วยครับ มีชิวออฟดูรานมาแต่ว่าบินไปแล้ว อือหือเป็นการ save the day เพื่อนไปนะ มาเปิด The Dragon ครับในขณะที่ศัตรูไม่รู้ น่าจะกลับกันหมดเอโคอาจจะกลับครับเพราะว่าเมื่อกี้มา gank กลางมาเป็น sup ก็ต้องมาเลี้ยงป่านะทุกคน sup ที่ดีนะผมจะทำตัวเป็น sup ที่อยากได้แบบป่าไม่ใช่ดิอ่าเวลาผมเล่นป่าเนี่ยผมอยากได้ sup แบบไหนผมก็จะเล่น sup แบบนั้นนะฮะโอ้โหเล่นบนถลุง turret ไปแล้วครับสวยเพื่อน first turret เป็นของเรา first turret ดีมีชัยไปกว่าครึ่งมีกลิ่นมีกลิ่นเอ็กโคผมได้กลิ่นเอ็กโค นี่ต้องมา เอ เอฟ เค ครับเหรอฮัลโหลถามจริง มา all in one ผมบอกเลยว่าผมอะ all in one แล้วก็แฟดหลบครับจังหวะนี้ครับยังไงครับน่าจะต้องรออยู่สำหรับทาง NaKaMa โดน skill Q ไปอ้ายโดนที่สุดท้ายแต่ว่าเจ๊เขาเจ๊แกก็ตอนนี้ก็ตีเข้าไปเพื่อนตีเข้าไปเพื่อนยิงเข้าไปยิงเข้าไปถือว่าหนึ่งแลกไป กำลังจะบอกว่าหนึ่งแลกสามไม่เป็นไรหนึ่งก็ได้ยุนะเราได้สองตัวเราได้สามตัวแต่กลางเข้ามาแล้วนะกำลังจะบ่นว่านี่ต้องมาเจอ เอ เอฟ เค ในนิโก้เราต้องมาเจอ เอ เอฟ เค ในเรียวน่าอีกโอ้โหจิงเขาของเขามาว่ะของเขามานี่คือไม่ใช่เลยนะคือเขาเล่นไอ้นี่บ่อยไปหรือเปล่าเออบ่อยไปหรือเปล่าออกของแบบนี้ฮะแซฟจะแรงมากๆฮะตีบัสคนทิ้งกัน ทำตัวเป็นประโยชน์เสียตามอยู่นะสำหรับทางจิงแต่ว่าได้ไอสารแม่งได้คิวผมตรงเมื่อกี้มันก็เลยดูนำมาหน่อย ขอหน่อยขอ minion หน่อย เอ้ยขอ minion หน่อยมี stack เนี้ยด้านบนครับไปลุมเอ็กโคกันเพื่อแย่ง Rift Hat ครับจิง ultimate ไปแล้วครับ super mega death rocket จะโดนใครหรือไม่ฮะจังหวะนี้ไม่โดนครับหลุดโหกลางไหมครับเลียวหน้าที่เป็น mid lane ใช้ดาบคู่โบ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 อันนั้นเอ่อแคทารีนาครับผมได้ Rift Hat ว่ะทีมเราโอ้สบายว่ะรอบนี้แบกด้วยไม้ทีมผมรออีกในนะแล้วค่อยเข้าอ๋อนี่คือจิงเขาออก item นี้มาเพื่อที่จะเคลียร์วอร์ดใช่ไหม Duskblade ปล่อย Rift Hat ตรงกลางครับเพื่อเดินเกมกันอย่างต่อเนื่องฮะ มาครับเจอกันกลางป่าครับผู้พระพรื้ ผู้พระพรื้ ultimate ไปแล้วแต่เอโคกด R กลับมาวนกลับมาด้านหลังเดินลักล้อมอยู่แบบนี้ยิง Flame Chomper ให้และตายในที่สุดนะฮะ ยังไงครับเบอร์เลือกที่จะเปิดต่อรับทางกาลิโอครับ smash ฉือเข้าไปแต่ว่าศัตรูเยอะมากๆนะครับกาลิโอ ทรี วี วัน ครับโดน super mega death rocket ไปแต่ไม่ตายครับเลือดเหลือแบบกระจึงเดียวครับ เลือดเหลือแบบกระจึงเดียวครับ ไปครับ all in one ไปครับแบบนี้ครับต้องตายแน่ๆแม่งไม่ตาย แม่งไม่ตายกลายเป็นเสียมังกรไปนะฮะผมอุตส่าห์กลับบ้านออก vision ให้เคนแม่งเปิดทางเอโคเฉยมันไม่รออะ ไปซ้อนกลางก่อนโอ้ตายเคน ยังไงครับ smash ฉีกเข้าไปเจสยิง skill อี คิว ไม่โดน แต่มีซอนย่ามาเพื่อถ่วงเวลา อือหือ มี Final Spark ไหมครับ มี Final Spark ไปครับมานี่ มานี่มานี่ มันเต้นรอดได้ยังไง รอดก็เกินคนแล้วไปครับดักต่อครับ เจอใครหรือไม่ เจอด้วยครับ รอ minion ดันรอ minion ดัน คนนี้แหละคนนี้แหละไอคนที่มาเสริมกำลังนี่แหละไอคนที่มาเสริมกำลังนี่แหละหืมหืมหืม หืม หืมหืมตายเพื่อน มาเซติกเบตต่อเสียสละชีพอ้าเอ็กโคมา เคนมาอีกหนึ่งครั้งครับเขาจะมาแก้มือได้หรือไม่ พุ่งเข้าไปที่หญ้าครับปาดเข้าไป ผมว่าเขาน่าจะหายไปนะ เฮ้ยจับช้าช้าเอ้ยได้ตัวหนึ่งว่ะจิงเขาออกอะไรต่อวะเดี๋ยวนะเมื่อกี้จิงตายไหมไม่ตาย assist หกซับไปหกแล้วเออน่าจะเป็น ไอ อี ดูจาก item แล้วไปเจตมา all in one bro all in one bro all in one bro แตก stun โบโบโบวู้ขอบคุณสำหรับ teleport flank หลังนะคุณเจสไม่ทำให้ผิดหวังจริงใคร shutdown จริงเอ้ยยังไงยังไงผมได้ move speed ผมได้ move speed มาดิอากับมาดิครับ อากับมาดิครับ อากับมาดิครับอากับมาดิครับอืมอากับมาดิครับรออยู่เบยอารออยู่เบยอาจริงเขาออก Duskblade มาเพื่อตีบอร์ดจริงๆอ่ะผมยังคาใจอยู่เลย ไปครับแฟดถอนคือไปครับโดน ultimate ไปเอ้ยมันแฟดอ่ะ อ๋อจริง กลับเร็วเพื่อน มันสามคนเอาได้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเอ้ย <laughs> เรียบร้อย double kill จริงยังไม่ได้ ไอ อี เลยว่า มังกรตัวที่สามมังกรไฟสองตัวเช็ดแค่แต่เคนร่างฟ้านี่ข้อเสียคือ late game จะเริ่มไร้ประโยชน์ไปเรื่อยนะครับเพื่อนเดินไปไหนอะจิงไปไหนเนี่ยตัดวอร์ดเหรอดักกันแล้วครับทีมเราเอาหนึ่งเจอแล้ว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 ผมไป jam fight ก่อน ผม jam fight ก่อนไคสาน่าจะเป็น key สำคัญของเกมนี้ครับ ยังคงไม่ถึงไคสาเออชิบหายกาลิโอกูตายไปแล้ว อืมยังคงไม่ถึงไคสาครับดึงเข้าไปครับเอาตัวเข้าไปแนบหน้าไคสาฮะว่าผมตายเนี่ยผมตายเนี่ย อ๋อซีซีอย่างเยอะเอ็กโคแม่ง โคบเจนมา เฮ้ย shutdown ไคสาได้ว่ะ double kill ว่ะอ๋อแต่ตายอยู่ดี ต้องให้จิงไปฟาร์มฮะตอนนี้ ไอ อี ไม่ได้เลยจริงฟาร์มทีขอร้องเถอะว่าเล่น เอ ดี เองไหมเนี่ย ไปครับ all in one ครับจังหวะนี้ อืมได้ อา ไปทีนึงสวยอยู่ โป้งไปครับครับโป้งไปครับโดนไปสองคนครับเจ๊โดดเข้าไปครับกาลิโอกระโดดตามมาครับโป๊ะแตกครับรักอือหืออย่าได้พลาดอย่าได้พลาดอย่าได้เผลอ อย่าอย่าได้พลาดอย่าได้เผลอ ถอนโดนทางจันหน้าไปครับแต่เจ็บมากครับใครหรอกูเนี่ยแหละครับเจ็บมากครับเจ๊เข้าไปนัวครับจังหวะนี้เจ๊ตายฮะมันไม่มี damage จากทางจริงอ่ะ ดูเลือดจริงงี้ ดูเลือดจริงงี้ตายจริง ฟาร์มเร็วลูกลูกรักมึงฟาร์มมึงเหอะมัวแต่เดินตัด Ward จาก Duskblade เนี่ยขอร้องเถอะว่ะแล้วซัดกันอีกแล้ว อ่าเรียบร้อยปีมังกรครับผมนอกจากเคนเขาจะทำได้ครับผมเชื่อว่าเคนเขาจะทำได้ครับมุดบ่อไปแล้วครับเย็ดแค่ไม่ได้ฮะเยอะ โอ้โห มันเอาว่ะไรเว่นมันเอา โอ้โห หายเลย หายเลย แล้วฉันจะต้องทำอย่างไร เมเจสมันด่า ด่าแรงอย่างวะ ด่าจริงโคตรแรงเลย เมื่อฉันเป็น sup ที่ต้องเลี้ยง เอ ดี งี้เหรอโอ้ย โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน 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 ตายจนได้ ยิงมันจริง ยิงมันกับ Duskblade ที่นายมีถืออยู่ในมือ เฟรมชัมเปอร์ดักหน่อยหรือใช้ไปแล้ว เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งชีวิต อย่างน้อยก็ตัดบอลลอนได้สองสองตัวไป ถ้าจากการกด tab ไปแล้วผมว่าปัญหาตอนนี้อยู่ที่เลเวล เอ ดี ซี กับเลเวลป่าครับ ป่าฝ่ายเลเวลสิบห้าเข้าไปแล้ว ป่าเราเลเวลสิบสาม ส่วน เอ ดี เอ ดี เอ ดี เราก็โดนนำอีกถึงสองเวล ผมพยายามบอกทีมว่าพวกคุณรอจิงได้ไหม คือ fight ตอนนี้ได้แค่ดักหลงกับรอจิงฟาร์มสองอย่าง Please my team เออ เออผมก่อให้สุดๆแล้ว ผมก่อให้สุดๆแล้ว ตายนะน่ะ ตายนะน่ะ เข้าไม่ถึงว่ะ เจ teleport มาครับ จังหวะนี้ กันให้เพื่อนก่อน ผมกันให้เพื่อนก่อน ไอ้โคตรผมผมได้โคตรตัน ผมตาย ไม่น่ารอดว่ะเกมนี้ เจสบนอย่างเงี้ย เอ ดี ทำหาอะไรไม่ได้ <laughs> อะไรของพวกมันวะ ก็ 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 เอาเป็นว่าผมเล่นไม่ดีแล้วกันไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับลีโอน่าที่เป็นตัวละครล็อกได้อันนั้นมอร์กาน่า นี่เป็นไงทำไอ้เดี๋ยวที่สุดท้ายแต่ว่าเจ๊เขาเจ๊เขาตอนนี้ก็ตีเข้าไปเพื่อนตีเข้าไปเพื่อนยิงเข้าไปยิงเข้าไปถือว่าหนึ่งจริงเขาออก Duskblade มาเพื่อตีบอร์ดจริงๆเหรอผมยังคาใจอยู่เลย